สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าช่องสปังกี้ เย้ วันนี้มาใน Google นะครับผมจะ อยากรู้ว่าเขาขายอะไรใน Google เอ้ยไม่ใช่เขาขายอะไรในเน็ต นะครับผมอยากลองว่าสปรังกี้ราคาถูกมากสปังกี้ ราคาถูก เฮ้ยมีด้วยเหรอทุกคน เดี๋ยวนะโปรแกรมอัดเป็นไรนี่ ถ้าโปรแกรมอัดเป็นไร นั่นเนี่ยทุกคนมันก็ยังอัดอยู่นะเอามาไหนดูสิ ใหม่สปังกี้ของนั่นอีเด้อไหนเราเกิดดูสิ รสชาติจัดไม่เอาแล้วนี่ออกเลย ลองเอ่ม อะไรเดีย มาม่าราคาถูก มาม่าราคาถูก เฮ้ย มาม่า <coughs> มาม่าเก้าบาทโอ้โห มาม่า เนี่ยจะเห็นอยู่แล้ว เอ่อ ใจเกเรราคาถูก ใจเกเรราคาถูกเดี๋ยวลองซิ ใจเกเรราคาถูก ไหนลองซิ ใจเกเรราคาถูก ไหนว่า ใจเกเรมันจะราคาดีแค่ไหนกัน ใจเกเรสสโอ้ ใจเกเร จอมขวัญเนี่ย ไม่เอาเดี๋ยวก่อนดูนี่เกินไป เอาไปเอาอะไรดีทุกคน เออขอคิดกันนะโอ้โหกางเกงในใจเกเรราคาดู เอออืม อะไรดีอะทุกคน เออ Easy Boy ราคาถูก Easy Boy เฮ้ยมีคนหาแล้วว่าก็ Easy Boy เออเออ ผมได้คอนเทนต์มาจากช่องอันนี้แหละทุกคนเนี่ย เนี่ยไล่คอนเทนต์มาจากอันนี้นี่แหละ นี่ดู Easy Boy ซิ
ฝนตกปล่อย
ไหนอ่ะ ใช่ Easy Boy บ่เนี่ยไม่น่าใช่อีเนี่ยเขียน Easy Boy แต่มันไม่ใช่ Easy Boy เป็นอะไรก็ไม่รู้ เออออกไป โอ้โห มาต่อไปคือ เออ สควิดเกมราคาถูก สควิดเกมเอา สควิดเกมราคาถูก สควิดเกมราคาถูกชุดใหญ่อะไรโอ้โหเกมไปหมดเลยโอเคไม่ดูแล้วกัน ไปต่ออันต่อไปประยุทธ์ราคาถูก โอ้ ประยุทธ์ enter ไปก่อน แบบอัด โอ้ สติกเกอร์ประยุทธ์ โอ้ไม่ชอบแล้วไปไปไปไอ้นี่เลยเนี่ยไม่ชอบเลยเนี่ย โอ้โหเอาเอาไปเออ Easy Boy ราคาถูกเอาอี เออเอเลี่ยนราคาถูก เอ เลี่ยนราคาถูก เอ้า นี่ ไม่เป็นไรเอเลี่ยนราคาถูกอ่ะเออเอเลี่ยนราคาถูกเอเลี่ยนราคาถูกไหนดูซิเป็นตัวปะเนี่ย ไหนดูซิไหนดูซิไหนดูซิ โอ้ ไหนดูซิประกาศป่าเอเลี่ยนอะไรปะเออเออ เราเนี่ยหาเอเลี่ยนปลากัดป่าเอเลี่ยน ว้ามันมันปลานี่ปลาปลาเอเลี่ยนเนอะ โอ้โห โอเคสำหรับนี้นี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับจบภายในห้านาทีนะครับผม ก็ไปคลิปที่ มันกันนะ เป็นเออ คลิปที่ตลกนะครับเพราะว่ามันเป็นไอ้เนี่ยไงก็ไม่รู้ทุกคนนะ